สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนวันนี้คุณครูในระดับเตรียมอนุบาลมีนิทานน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะก่อนอื่นเด็กๆมารู้จักตัวแสดงกันก่อนนะคะ หนึ่ง ครูจันแสดงเป็นคุณแม่ค่ะ สอง ครูปอนแสดงเป็นน้องปอนค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมกันได้เลยนะคะ เช้าวันหนึ่งคุณแม่มองดูนาฬิกา คุณแม่กำลังเดินไปปลุกน้องปอนเพื่อที่จะเตรียมไปโรงเรียนก๊อกก๊อกก๊อกน้องปอนจ้าตื่นหรือยังจ้า น้องปอนตอบคุณแม่ว่าน้องปอนตื่นแล้วค่ะคุณแม่ แม่แอบสงสัยเอ๊ะทำไมน้องปอนตื่นเร็วจังเลย เมื่อน้องปอนตื่นมาน้องปอนพับที่นอนเรียบร้อยน้องปอนเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำ แปรงฟันแต่งตัวเพื่อที่จะไปโรงเรียนโดยที่มีคุณแม่คอยช่วยอยู่ข้างๆน้องปอนอาบน้ำอย่างสนุกสนาน น้องปอนก็หยิบชุดนักเรียนมาใส่ โดยที่มีคุณแม่แอบมองอยู่ เมื่อน้องปอนใส่ชุดนักเรียนเสร็จแล้วน้องปอนก็เดินไปที่โต๊ะอาหารของตัวเอง โอ้ยคุณแม่มีอะไรให้หนูกินนะวันนี้โอ้ยน่าอร่อยจังเลย น้องปอนนั่งลงทานข้าว คุณแม่แอบมองมองน้องปอนดูแล้วภูมิใจในตัวลูกว่าลูกเก่งจังเลยน้องปอนก็นึกขึ้นมาได้ว่าคุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องช่วยน้องปอนแล้วนะคะเดี๋ยวน้องปอนจะทานข้าวเอง คุณแม่ก็ดีใจคุณแม่ก็ตอบน้องปอนว่าเก่งจังเลยลูกน้องเก่งแล้วน้องทำเองได้ คุณคุณแม่และน้องปอนกินข้าวอย่างสนุกสนาน นะ อร่อยไหมลูก แม่ภูมิใจในตัวนุหนูมากเลยนะคะ เสร็จแล้วน้องปอนรู้สึกอิ่มน้องปอนก็รีบหยิบถุงเท้ารองเท้าเพื่อที่จะใส่ไปโรงเรียน คุณแม่ก็ไปมองดูข้างๆเอ๊ะ แม่ลูกเราทำได้ไหมนะ ลูกเราเก่งจังเลย คุณแม่ก็กล่าวถามน้องปอนว่า เป็นไงบ้างลูกหนูทำเองได้ไหมคะ น้องปอนตอบคุณแม่ว่าได้ค่ะคุณแม่มันไม่ยากเลยหนูทำเองได้หนูเก่งแล้วหนูโตแล้วคุณแม่ดีใจพร้อมกับคุณแม่รูปหัวลูก น้องปอนเบาๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวต่อไปเราจะเตรียมไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ไปส่งน้องปอนขึ้นรถตู้ที่จะไปโรงเรียนนะคะลูกไปเดี๋ยวแม่ไปส่งกัน เป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกกันหรือเปล่าคะกับนิทานที่คุณครูนำมาให้ในวันนี้ เด็กๆดูแล้วเด็กๆก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะวันนี้คุณครูขอจบนิทานเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกับนิทานในสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย